สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ วันนี้ป้าเปียกก็มาเพื่อที่จะส่งความห่วงใยไปเยี่ยมคุณย่าอาชินะคะ ป้าก็ทราบข่าวมา2-3วันแล้วแหละนะคะว่าคุณย่าอาชิไม่สบายนะคะ แต่ว่าป้าก็ยังไม่ได้ทำคลิปส่งความห่วงใยมา แต่วันนี้ป้าก็เลยเห็นว่าหลายๆช่องก็พูดถึงอาการป่วยของย่าอาชินะคะว่าคุณย่าอาชิค่อนข้างมีอาการที่ก็หนักหนาอยู่นะคะป้าเปียกก็เลยส่งความห่วงใย แล้วก็ขออวยพร ขอพรให้ย่าอาชิหายจากอาการเจ็บป่วย แล้วก็ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปนะคะ ขอให้ย่าอาชิมีพลังใจ มีจิตใจที่เข้มแข็ง หนักแน่นอดทนนะคะ คุณย่าอาชิ ก็ขอให้ผ่านวิกฤตนี้ไปได้ด้วยดีนะคะ ขอเอาใจช่วยป้าเปียก็ขอเอาใจช่วย เนื่องจากว่าป้าก็อยู่ไกลนะคะ ก็คงไม่สามารถที่จะไปเยี่ยมย่าอาชิได้ณเวลานี้ แต่ก็ขอส่งใจมาเยี่ยมก่อนนะคะ ขอส่งใจมาเยี่ยมแล้วก็ขออวยพรนะคะ ให้ย่าอาชิได้หายโดยไวนะคะ ได้รับการรักษาจากคุณหมอ ขอให้คุณหมอรักษาได้ตรงกับโรคนะคะ แล้วก็ขอให้ได้รับการรักษาให้หายโดยไว ขอให้คุณหมอดูแลคุณย่าอาชินะคะ ป้าอวยพรนะคะ ป้าขอพร ขอให้คุณหมอได้ดูแลคุณย่าอาชิเป็นอย่างดีนะคะ แล้วขอให้กำลังใจลูกหลานทุกคนนะคะ ที่จะดูแลย่าอาชินะคะ แล้วก็ฝากความห่วงใยไปถึงเรายูทูบเบอร์นะคะ ที่คอยห่วงใยกัน ที่คอยดูแลกันอยู่ณเวลานี้ เห็นก็มีหลายช่องนะ มีช่องเอ็มเดอร์ใช่ไหมคะ แล้วก็เอ็มเบนเบนใช่ไหมคะเบนกกอก มีเอ็มเดอร์แล้วก็เห็นมีแม่พีนะคะยายจำลอง หลายๆช่องนะป้าเปียกก็เห็นก็ดูแลกันอยู่นะคะ ยังไงก็นัดแต่นะคะนัดแต่ก็ถามไทยลุงพลป้าแตนเองก็คอยถามไทยอยู่นะคะ ลุงพลวันนั้นป้าดูลุงพลก็บอกว่าเขาก็ติดตามข่าวคราวความเจ็บป่วยของย่าอาชิอยู่เสมอ ถึงแม้ว่าตัวเขาเองจะไม่ได้ไปเยี่ยมอยู่ตลอดนะคะ แต่ว่าเขาก็ติดตามข่าวคราวอยู่เสมอ ก็มีคนหลายคนรักและก็ห่วงใยอยู่นะคะ คุณย่าอาชิป้าเปียก คุณลุงอ่อนจันทร์ก็ เฝ้าภาวนาอธิษฐานเผื่ออยู่นะคะ ขอให้คุณย่าอาชิปลอดภัยค่ะ ขอให้หายโดยไว ขอให้กลับมาแข็งแรง กลับมารำให้พวกเราดู รำสวยๆ ให้พวกเราแล้วก็เหล่า FC ได้ดูได้ชมกัน แล้วก็พาลูกพาหลานรำนะคะ คุณย่าอาชิ ขอให้ปลอดภัยค่ะ ป้าเปียกก็ส่งกำลังใจมาให้ ป้าไม่รู้ว่ามองไปตรงไหน กล้องป้าอยู่ตรงไหนกันละเนี่ย <laughs> ป้าก็ไม่แน่ใจนะว่าป้ามองดูกล้อง มองเห็นกล้องไหม ป้าก็ไม่แน่ใจ มันยังไงก็หวังว่าอันนี้จะเป็นกล้องเนาะ ป้าก็อยากจะมองดูให้เห็นว่าฝากความรักความห่วงใยมานะคะ จากป้าเปียกคนอุบลนะคะ จากลุงอ่อนจันทร์ที่แต่งเพลงลุงพลคนกกอกนะคะ ก็ฝากความรักความห่วงใยมาถึงย่าอาชิด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าจะอยู่ไกล สักวันหนึ่งจะไปเยี่ยมถึงบ้านกกอกนะคะ ยังไงก็ขอฝากคลิปนี้สั้นๆ ฝากกำลังใจ ฝากความรักความห่วงใยไปถึงย่าอาชิ แล้วก็พี่น้องผองเพื่อนลูกหลานเหล่า FC ที่บ้านกกอก ยูทูบเบอร์ที่บ้านกกอกทุกช่องทุกคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ